วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดต patch 4.6 กันนะครับ ว่ามีอะไรที่สำคัญบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ช่วงแรกเนี่ยครับเขาก็จะพูดถึงบ้านแสนอบอุ่นนะครับ ที่เป็นหน่วยข่าวกรองที่เดอะเนฟเนี่ยเป็นคนดูแลอยู่นะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของฟาทุย ซึ่งจะรับเลี้ยงเด็กที่ไม่มีบ้านเนี่ยด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับ และสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายครับผม และซึ่งบ้านอันแสนอบอุ่นเนี่ยครับก็คือไม่ใช่แค่สถานสงเคราะห์เด็กธรรมดาธรรมดานะครับ และเดอะเนฟผู้บริหารอันดับที่ 4 ของฟาทุยครับ ก็ยังมีปริศนาที่ไม่คลี่คลายอีกมากมายเลย และสำหรับผู้ให้เสียงพากย์อาเล็กคิโนในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นคุณโมรินานาโกะนะครับผมเป็นคนเดียวกับที่พากย์ตัวละครแองเจลิก้าในเรื่องซากุระเควสนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหากันดูได้ครับ บอกเลยว่าสนุกใช้ได้เลย ต่อไปเราก็จะมาพูดถึง Story Quest กันนะครับ ก็จะเป็น quest ระดับตำนานของอาเล็กคิโนนะครับ ก็คือบทแห่งเปลวเพลิงชำระล้างนะครับ ก็จะมาใน patch 4.6 นี้ด้วย ให้เพื่อนๆได้เล่นกันจุใจแน่นอนครับผม และในเวอร์ชัน 4.6 นี้นะครับ ก็ยังมีระบบใหม่เข้ามาด้วยครับ เป็นฟังก์ชันใหม่อย่างโหมดมุ่งเน้น quest นะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆเปิดโหมดนี้ขณะที่ทำ quest ระดับตำนานของอาเล็กคิโนนะครับ ก็ช่วยลดการถูกรบกวนของตัวละคร หรือตำแหน่ง quest ที่ถูกใช้งานอยู่ระหว่างทำ quest อื่นนะครับผม เพราะฉะนั้นโหมดนี้นะครับก็จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยได้โฟกัสกับเนื้อเรื่องได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความสามารถของอาเล็กคิโนกันนะครับ เมื่ออาเล็กคิโนใช้ skill ธาตุโจมตีนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าบ่วงพันธะชีวิตคงอยู่นะครับ ก็คือมันจะดูดซับเอฟเฟกต์การรักษา ที่ตัวละครของคุณได้รับนะครับ ซึ่งตัวของอาเล็กคิโนเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้จนกว่าบ่วงพันธะชีวันนะครับ จะได้รับการรักษา และเมื่ออาเล็กคิโนนะครับมีบ่วงพันธะชีวันมากกว่าหรือเท่ากับปริมาณพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองนั้นนะ การโจมตีปกติเนี่ยการชาร์จโจมตี และการโจมตีที่พุ่งลงจากอากาศทั้งหมดนะครับจะถูกแปลงเป็นความเสียหายธาตุไฟนะครับที่ไม่สามารถซ้อนทับได้ด้วยธาตุอื่นนั่นเอง ก็อารมณ์ประมาณ ulti ของไรเดนนะครับ และเมื่ออาเล็กชิโนอยู่ในสถานะนี้ การโจมตีปกติของอาเล็กชิโนเนี่ยจะใช้บ่วงพันธะชีวันบางส่วนนะเพื่อสร้างความเสียหายมากขึ้น และลด skill cooldown จำนวนหนึ่งลงครับผม ก็คือยิ่งบ่วงพันธะชีวันของอาเล็กชิโนเนี่ยมีมากเท่าไหร่นะครับ การโจมตีปกติของอาเล็กชิโนเนี่ยก็จะยิ่งสร้างความเสียหายแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่ง skill ธาตุของอาเล็กชิโนนะครับจะไม่ได้สร้างความเสียหายแก่ศัตรูอย่างเดียว แต่จะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีติด buff Death Directive ด้วยนะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้เคียงเนี่ย อารมณ์น่าจะเป็นประมาณ AOE นะครับ ก็คือสร้างความเสียหายเรื่อยๆนั่นเอง และเมื่ออาเล็กชิโนเนี่ยชาร์จโจมตีหรือใช้ท่าไม้ตาย ตัวของอาเล็กชิโนนะครับ ก็จะดูดซับ Blood Debt Directive ที่อยู่รอบๆได้ด้วยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับก็จะทำให้อเล็กชิโนเนี่ยได้รับบ่วงพันธชีวันตาม Blood Debt Directive ที่เธอดูดซับด้วยนะครับและหลังจากที่สร้างความเสียหายท่าไม้ตายของอเล็กชิโนนะครับก็จะ reset เวลา cooldown ของ skill ธาตุด้วยพร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตตามสัดส่วนของพลังโจมตีนะครับแล้วก็บ่วงพันธชีวันของตัวอเล็กชิโนเองนอกจากนี้นะครับพรสวรรค์ของอเล็กชิโนเนี่ยยังช่วยให้เธอได้รับโบนัสความเสียหายธาตุไฟนะครับขณะที่อยู่ในสถานะต่อสู้อีกด้วยแต่ตัวของอเล็กชิโนนะครับจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์การรักษาใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากท่าไม้ตายของตัวอเล็กชิโนเอง ต่อไปเราก็จะมาดูตู้กาชากันเลยนะครับก็จะเป็นอาเล็กชิโนนะครับกับเจ้าลีนี่นั่นเองแล้วก็จะเป็นอาวุธชิ้นใหม่ของอาเล็กชิโนนะครับ Crimson Moon Semblance นะครับเป็นอาวุธประเภทหอก5ดาวนะครับผมและต่อไปก็จะเป็นตู้ phase 2นะครับก็จะเป็นผู้พเนจรสคารามุสนั่นเองหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวันเดอร์เลอร์กับหมอไปนะครับก็จะเป็นตู้เพิ่ม rate ทั้ง2ตู้นะครับนี่คือตู้เพิ่ม rate ทั้ง2ตู้ของ patch 4.6 เลย และต่อไปก็จะเป็นบอสประจำสัปดาห์ตัวใหม่นะครับ The Next New Boss และนี่ก็เป็นบอสประจำสัปดาห์นะครับที่มีถึงทั้ง2ร่างนะครับของ The Knave ก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับเท่เท่สุดๆเท่มากเท่เกินไป โอเคครับก็ประมาณว่าถ้าตามในเนื้อเรื่องเนี่ยลีนี่กับลีเน็ตแล้วก็นักเดินทางนะครับ ก็เหมือนจะไปท้าทายอเล็กชิโนอะไรประมาณเนี้ย แล้วอันนี้ก็คือระบบ gameplay นะครับ ที่เป็นตัวอย่างให้ดูและระหว่างที่ boss fight กับอเล็กชิโนเนี่ยหากเพื่อนๆไม่ชำระ Blood Debt Directive ที่อเล็กชิโน ใช้กับเพื่อนๆเนี่ยการโจมตีทั้งหมดของอเล็กชิโนที่มีต่อเพื่อนๆเนี่ยพลังโจมตีของอเล็กชิโนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่หากเพื่อนๆสามารถลบล้างบ่วงพันธะชีวันได้การโจมตีที่เราโจมตีใส่ตัวอเล็กชิโนนะครับพลังโจมตีของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมและในเวอร์ชัน 4.6 นี้นะครับก็จะมี artifact ใหม่เพิ่มมาอีก 2 เซตนะครับก็ได้แก่ Fragment of Harmonic Whimsy นะครับแล้วก็ Unfinished Reverie ครับผมและส่วนข้อมูลของ Artifact นะครับก็รอติดตามทาง miHoYo อัปเดตมาอีกทีนะครับผม พอตอนนี้ทาง Official เนี่ยก็ยังไม่ได้ปล่อยข้อมูลที่แน่นอนออกมานะครับเกี่ยวกับ Artifact 2 เซตใหม่นี้ เพื่อนๆก็รอติดตามกันในช่องทาง Official กันด้วยนะครับและในเวอร์ชัน 4.6 นี้นะครับก็จะมีคดีใหม่ที่เกิดขึ้นในเมืองซูเมรุนะครับก็จะเป็น New Story Quest นะครับ เนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับไซโนแน่นอนครับอันนี้รูปเด่นชัดขนาดนี้อันนี้ก็ต้องไปเล่นกันดูเองนะครับผม ในเนื้อเรื่องก็จะมีเด็กหนุ่มลึกลับคนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ปรากฏขึ้นด้วยนะครับโอเคและในเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับก็อาจจะมีทินาริคอเล่อันเฮแทมแล้วก็มีคาเวมาปรากฏด้วยเช่นกันนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับและถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ยว่าใน quest เนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตาม quest ระดับตำนานของไซโนนะครับบทแห่งวฤกษ์สีทองฉากที่2กันด้วยนะครับ และหลังจากที่ได้แนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอเล็กชิโนและบ้านอันแสนอบอุ่นไปแล้วนะครับเราก็จะมาพูดถึงพื้นที่ที่เปิดใหม่ ใน patch 4.6 นี้กันนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถไปเยี่ยมชมเมืองแพทริคลอกันได้นะครับอารมณ์ของเมืองก็จะประมาณเป็นเกาะเล็กๆที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมแต่ว่า ในใต้น้ำของเมืองนี้เนี่ยมันคือสถานที่ที่ซากโบราณสถานของอาณาจักรเลมูเรียตั้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมืองนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะเคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองและเจริญมากมาก่อนนะครับผม ด้วยการนำทางของนักเดินทางเนี่ยพวกเราก็จะได้เห็นอารยธรรมที่สูญหายไปเมื่อหลายพันปีก่อนด้วยนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทเพลงนะครับผ่านการร่วมกันผจญภัยไปกับเจ้าแมวตัวน้อยที่เห็นในคลิปตามนี้เลยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะครับจะได้ไปที่ซากโบราณสถานนะครับพร้อมกับเจ้าแมวตัวนี้แหละครับ แล้วก็จะร่วมผจญภัยไปด้วยกัน และ mechanic ใหม่ของด่านนี้ครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับพลังที่เกี่ยวกับบทเพลงนะครับผมที่จะมีส่วนช่วยในการสำรวจอาณาจักรเลมูเรียที่สาบสูญด้วยนะครับ ก็คือเพื่อนๆนะครับจะสามารถหยุดท่วงทำนองภายในอาณาจักรแห่งอารยธรรมโบราณแห่งนี้ได้นะครับ และเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถปลดผนึกเวลาตรงจุดที่มันหยุดอยู่ได้ด้วยนะครับ ก็คือความสามารถพวกนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆสามารถตอบโต้กับสิ่งของที่กำหนดในซากโบราณสถานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสตัวใหม่นะครับที่รอให้เพื่อนๆไปท้าทายกันนะครับ Statue of Marble and Brass นะครับจะเป็นบอสตัวใหม่ แม้ว่าเลมูเรียเนี่ยมันจะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ แต่ว่า ใต้น้ำเนี่ยเราจะได้ผจญภัยกับซากอารยธรรมที่มันล่มสลายไปแล้วนะครับ ก็ บอกเลยว่าใหญ่ น่าจะใหญ่มาก เพื่อนๆก็ต้องรอไปติดตามทำแล้วก็เล่นกันใน quest เอาเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สำเร็จ quest เทพเจ้าอารัมภบทฉากที่ 3 บทเพลงแห่งมังกรและอิสรภาพแล้วนะครับ จะปลดล็อกจุด teleport ไปยังเมืองพาติคอโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กิจกรรมแรกของ patch นี้เลยนะครับ ก็คือ จะมีการทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองอินาซึมะนะครับ ส่วนผู้จัดก็จะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คืออาราทากิอิโตะนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆยังจำตัวละครที่ชื่อว่าดีวอลแลกได้นะครับ จะเป็นตัวละครที่จัดคอนเสิร์ต ตอนกิจกรรมเทศกาล Lantern Rite นะครับ ที่วูเถากับซินเหยียนเนี่ย เล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน ก็จะเป็นไอตัวละครดีวอลแลกเนี่ยครับที่จะมาจับคู่กับอิโตะนะครับ แล้วก็จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมา ตัวละครที่ชื่อดีวอลแลกนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เข้าร่วมเทศกาล Lantern Rite เมื่อปีก่อนนั่นแหละครับ และธีมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็จะเกี่ยวกับชีวิตด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องราวของลูกหมาผู้กล้าหาญที่ช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนในสนามรบนะครับ และไอ้กิจกรรมเนี่ยครับอิโตะเองเนี่ยก็จะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตด้วยตัวเองเลยนะครับและในกิจกรรมเนี่ยครับไอ้เจ้าดีวอลแลกเนี่ยมันก็จะแจกเครื่องดนตรีใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าฮอนลมลาตรีนะครับให้กับนักเดินทางอย่างพวกเราด้วยเช่นกันนะครับ แล้วอันนี้เราก็จะมาเตรียมการจัดงานเทศกาลดนตรีเลยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 3 ด้านนะครับ ทีมแรกก็คือวงดนตรี Extreme Carnival นะครับ และในขณะที่เวทีกำลังอยู่ระหว่างการเตรียมการนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถฝึกให้เข้ากับจังหวะเกมด้วยจังหวะกันก่อนได้นะครับสำหรับทีมที่2นะครับก็คือการเสาะหาของตกแต่งที่มันดูแปลกตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องช่วย Ideolac นะครับรวบรวมไอเทมที่อยู่ใน list รายการของเขากันก่อนนะครับ และธีมสุดท้ายก็คือท่วงทำนองสื่อใจนะครับ ก็คืออันที่3เนี่ย เพื่อนๆสามารถเชิญชวนผู้ที่รักเสียงดนตรีมาร่วมงานกับพวกเราได้ด้วยนะครับ และหลังจากที่แลกเปลี่ยนบทเพลงกับพวกเขาแล้วเนี่ยพวกเราก็จะได้รับไอตัวโน้ตเพลงที่หายไปกลับมานะครับ เป็นของตอบแทนประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็มากันที่กิจกรรมต่อไปเลยนะครับ เส้นทางแห่งสายลมเวทีกลยุทธ์นะครับผม ก็คือมันจะเหมือนเกมซ่อนแอบ ก่อนหน้านั้นที่เพื่อนๆเคยเล่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีกติกาใหม่บางอย่างเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาเมื่อผู้ต่อต้านถูกจับครั้งแรกเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยจะถูกส่งไปอย่างเขตเฝ้าสังเกตการณ์ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะถูกปล่อยตัวออกมานะครับเมื่อหมดเวลา ก็คือ ในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ย ถ้าเพื่อนของเพื่อนๆเนี่ยที่อยู่ในเขตนั้นใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถช่วยให้หนีออกมาก่อนเวลาได้ด้วยนะครับนี่คือกติกาแล้วก็ถ้าเพื่อนๆถูกกักตัว2ครั้งแล้วเนี่ย ก็จะถูกคัดออกจากเกมในทันทีนะครับ และในแต่ละรอบนะครับก็จะมีเครื่องส่งสัญญาณอยู่6เครื่องด้วยกันนะครับซึ่งเพื่อนๆที่เล่นเป็นผู้ต่อต้านเนี่ยจะไม่สามารถปลอมตัวและซ่อนตัวได้เมื่ออยู่ใกล้เครื่องส่งสัญญาณนะครับผมโดยเป้าหมายของผู้ต่อต้านก็คือต้องซ่อมเครื่องส่งสัญญาณพร้อมกับหลบหนีการจับกุมไปด้วยนะครับเมื่อซ่อมอุปกรณ์4เครื่องได้สำเร็จเนี่ยก็จะได้รับชัยชนะทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกติกาแล้วก็ผู้ที่อยู่ฝ่ายต่อต้านนะครับสามารถช่วยกันซ่อมเครื่องส่งสัญญาณเครื่องเดียวกันได้ด้วยนะครับส่วนฝ่ายนักล่านะครับก็ต้องป้องกันไม่ให้ผู้ต่อต้านเนี่ยซ่อมแซมเครื่องส่งสัญญาณได้ หรือไม่ก็ต้องกำจัดฝั่งตรงข้ามโดยตรงได้เลยนะครับ และมากันที่กิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ Specially Chef Soren Search นะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมแนวๆท้าทายนะครับก็คือพวกเราเนี่ยสามารถปรับความยากและกลยุทธ์ในการ เจรจาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมั่นใจเนี่ยก็สามารถเลือกระดับความยากไร้เทียมทานที่มีความยากสูงสุดได้เลยนะครับในการเล่น นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถคุยกับ แลนจิตเพื่อปรับจำนวนยุทธการเจรจาได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากเพื่อนๆลดจำนวนพวกมันลงนะครับ มันก็จะเพิ่มความยากในการท้าทาย และทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสทดสอบทักษะของตัวเองด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีฝีมือมากแค่ไหนนะครับ กลยุทธ์การเจรจาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกลยุทธ์เชิงรุกนะครับ แล้วกลยุทธ์ระยะยาว 2 อัน มาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ กับการวิจัยผลึกสั่นสะเทือน ในแต่ละรอบเนี่ยเพื่อนๆจะต้องจัดทีม 2 ทีมนะครับ โดยก่อนเริ่มการต่อสู้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถวางแผนการส่องแสงของผลึกให้กับทีมของเพื่อนๆได้นะครับ ไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้รับเอฟเฟกต์ buff นะครับ การต่อสู้ที่แตกต่างกัน เมื่อคุณรวมกลุ่มผลึกส่องแสงและผลึกรับแสงเข้าด้วยกันเนี่ย ผลึกรับแสงเนี่ยจะเป็นตัวกำหนด buff นะครับที่ทีมของเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับ เมื่อทำการเชื่อมต่อพวกมันเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะสามารถสร้างเอฟเฟกต์การส่องแสงที่หลากหลายได้นะครับ ซึ่งก็คือการวางแผน buff ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถสะสมแต้มการส่องแสงได้ทุกครั้งที่เพื่อนๆเรียกใช้งานเอฟเฟกต์การส่องแสงด้วยนะครับ โดยเมื่อเพื่อนๆสะสมแต้มการส่องแสงได้เพียงพอเนี่ยก็จะได้รับโบนัสการต่อสู้เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเอง และการท้าทายแต่ละครั้งเนี่ยจะมีตัวละครทดลองใช้ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ กิจกรรมอารามแดนฝึกฝนของเกมกล7อัจฉริยะเนี่ย ก็จะกลับมาในเวอร์ชัน 4.6 ด้วยนะครับผม แล้วการกลับมาของ Overflowing Mastery นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ สำหรับมือใหม่นี่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการปรับปรุงระบบต่างๆภายในเกมนะครับ โอเคครับ มาในส่วนของเรื่องการปรับปรุงกาน้ำชาก่อนนะครับ Serenitea Pot นะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันรับด่วนนะครับ แทนที่จะต้องสำรวจเมนูมากมายเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ที่ขาดหายไปในคิวได้เลยนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้คลิกเดียวเพื่อซื้อส่วนประกอบที่ขาดหายไป จากนั้นก็สร้างชิ้นที่คุณต้องการได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วระบบรูปโปรไฟล์เองก็ได้รับการอัปเดตเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกรูปของเพื่อนที่คุ้นเคย และนำมาใช้เป็นรูปโปรไฟล์ของคุณได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้นะครับตัว Treasure Compass เองเนี่ยก็ได้รับการอัปเดตด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็คือตอนนี้หมุดของ Treasure Compass นะครับมันจะแสดงบนแผนที่ใหญ่และ mini map และตัวเข็มทิศเองก็จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชั้นต่างๆของแผนที่ด้วยนะครับ การอัปเดต Treasure Compass ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่หาของขาดๆเกินๆไม่ครบสักทีนะครับ มันก็จะแบ่งชั้นให้ชัดเจนเลยว่าของเนี่ยมันอยู่ชั้นไหนตรงไหนนะครับ สำหรับอัปเดต patch 4.6 นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆรอไปสนุกกันได้เลยในเกมที่กำลังจะอัปเดตเร็วๆนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็เป็น ช่องหน้าใหม่นะครับ ก็อาจจะทำไม่ให้ออกมาดีอะไรมาก แต่ก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม